สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง HappinessSuccess นะคะ วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงคำคมที่น่าสนใจจาก Winston Churchill ค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จัก Winston Churchill กันสักนิดนะคะ เชอร์ชิลเป็นนักการเมืองชาวอังกฤษที่มีชื่อเสียงมาก เคยเป็นนายกรัฐมนตรีของสหราชอาณาจักรในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เขาเป็นที่รู้จักในฐานะนักพูดที่มีพลัง และมักจะพูดประโยคที่คมคายและให้แง่คิดอยู่เสมอ คำคมที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ เชอร์ชิลบอกว่า ส่วนตัวแล้วผมพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ แม้ว่าผมจะไม่ชอบการถูกสอนก็ตาม ฟังดูแล้วอาจจะงงๆนิดๆใช่ไหมคะ ทำไมคนเราจะพร้อมเรียนรู้แต่ไม่ชอบให้ใครมาสอนล่ะ เรามาทำความเข้าใจกันดีกว่าค่ะ ประการแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่าการเรียนรู้กับการถูกสอนนั้นไม่ใช่สิ่งเดียวกันเสมอไปนะคะ การเรียนรู้เป็นกระบวนการที่เราค้นพบ ทดลอง และเข้าใจสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง ส่วนการถูกสอนนั้นมักจะเป็นการที่คนอื่นบอกเราว่าอะไรเป็นยังไง แล้วทำไมเราถึงชอบเรียนรู้แต่ไม่ค่อยชอบให้ใครมาสอนล่ะ ก็เพราะว่าเวลาที่เราค้นพบอะไรด้วยตัวเอง มันทำให้เรารู้สึกภูมิใจ รู้สึกว่าเราเก่ง แต่ถ้ามีคนมาสอน บางทีเราอาจรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอ นอกจากนี้เวลาเราเรียนรู้เอง เรามีอิสระที่จะเลือกได้ว่าจะเรียนอะไร เมื่อไหร่ ยังไงแต่การถูกสอนมักจะมีกรอบหรือกำหนดเวลาที่ตายตัว และบางครั้งการลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง ก็ทำให้เราเข้าใจอะไรได้ลึกซึ้งกว่าการที่มีคนมาอธิบายให้ฟังด้วยนะคะ ลองนึกถึงครั้งล่าสุดที่คุณเรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยตัวเองสิคะ คุณรู้สึกยังไงบ้าง ตื่นเต้น สนุก ภูมิใจ ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะความรู้สึกแบบนี้ที่ทำให้เราชอบการเรียนรู้ด้วยตัวเอง ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างจากชีวิตของเชอร์ชิลกันบ้างนะคะ เชอร์ชิลเองเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ด้วยตัวเองมากๆ ตอนเด็กๆเขาไม่ได้เรียนเก่งในโรงเรียนหรอกค่ะ แต่เขาชอบอ่านหนังสือประวัติศาสตร์และวรรณกรรมด้วยตัวเอง จนกลายเป็นคนที่มีความรู้กว้างขวางมากนอกจากนี้เขายังชอบทดลองทำสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนหนังสือ การวาดภาพ หรือแม้แต่การก่ออิฐ ซึ่งเขาเรียนรู้ด้วยตัวเองทั้งนั้น นี่แหละค่ะ ที่ทำให้เขาเป็นคนที่มีความรู้รอบด้าน และสามารถนำพาประเทศผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ แล้วเราจะนำแนวคิดนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้าง เวลาเจอปัญหาในชีวิต แทนที่จะรีบไปขอคำปรึกษาจากคนอื่นทันที ลองคิดแก้ปัญหาด้วยตัวเองก่อน อาจจะได้วิธีที่เหมาะกับเราที่สุด ถ้าอยากเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ลองศึกษาด้วยตัวเอง ผ่านหนังสือหรือว่าผ่านคลิปต่างๆก่อน แล้วค่อยไปเรียนกับผู้เชี่ยวชาญ เพื่อปรับแต่งทักษะให้ดีขึ้น หรือในการทำงานให้เราคิดนอกกรอบและเสนอไอเดียใหม่ๆ แม้ว่าจะมีวิธีทำงานแบบเดิมๆอยู่แล้ว และเวลาที่เราได้รับคำแนะนำจากใคร อย่าเพิ่งเชื่อทันที ลองไตร่ตรองดูก่อนว่าเหมาะกับเราจริงๆหรือเปล่า แต่การถูกสอนก็ไม่ได้แย่เสมอไปนะคะ บางเรื่องเราก็จำเป็นต้องเรียนรู้จากคนอื่น โดยเฉพาะเรื่องที่ซับซ้อนหรือต้องใช้เวลานาน เช่น การเรียนภาษาใหม่หรือการเล่นดนตรี การมีครูคอยแนะนำก็ช่วยให้เราเรียนรู้ได้เร็วขึ้นและถูกทางมากขึ้น สิ่งสำคัญคือเราต้องรู้จักสมดุลระหว่างการเรียนรู้ด้วยตัวเองกับการเรียนรู้จากคนอื่น ถ้าเราเปิดใจรับฟังคำแนะนำจากคนที่มีประสบการณ์ แต่ก็ไม่ลืมที่จะลองคิดลองทำด้วยตัวเอง ผสมผสานทั้งสองอย่าง เราก็จะได้ประโยชน์ทั้งสองทาง สุดท้ายนี้การเรียนรู้เป็นกระบวนการตลอดชีวิตค่ะ ไม่มีใครที่รู้ทุกอย่าง แม้แต่ Churchill เองก็ยังบอกว่าเขาพร้อมจะเรียนรู้อยู่เสมอ ดังนั้นอย่ากลัวที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และอย่าอายที่จะยอมรับว่าเรายังไม่รู้บางอย่าง เพราะนั่นคือโอกาสที่เราจะได้พัฒนาตัวเองค่ะ ขอให้คุณสนุกกับการเรียนรู้ในทุกๆวันนะคะ และขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง HappinessSuccess ค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ